นะฮะแหมออกมายั่วยวนกระเทยเก้กวางละมั่งมังผาสองพี่น้องนิกกี้เมาส์เนี่ยล่าสุดนิตยสาร Attitude เนี่ยจับสองพี่น้องเนี่ยมาอวดกล้ามโชว์กันสดๆเลยแล้วมีคนไปเมาส์นางอีกว่านางเป็นเก้งคู่แพ็คเก้งคู่นี่
มดดำยืนยันสิ
ก็มันปากเสียขนาดนี้อย่าไปยืนยันอ่ะไปต้อนรับเลยดีกว่าขอต้อนรับนิกกี้กับเมาส์ฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็น
สวัสดีครับคุณดำ
ไหว้พระ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะเจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
มา
ครับ
นั่งดีๆมานั่งดีๆ
เดี๋ยว
ครับ
เขาพี่มดดำก็พูดเดี๋ยวเถียงเขาแล้วว่าไม่ได้เป็น
มัน
เคยปิ๊งผมด้วย ตอนผมเข้าวงการใหม่ๆปิ๊งผมด้วย
เยอะเหรอ
ไอ้บ้าฉันไม่เคยมีอารมณ์ร่วมทางเพจกับแก
มี
ทั้งแผนทั้งแผน
ไปออกแฉตอนแรกกับปิ๊งผมด้วยนั่นแหละ
ไม่มี
เหรอโอ้โห
แล้วโดนลวนลามหรือเปล่า
นี่ใส่
นะครับเขาไม่ลวนลามแต่เขาขอให้ไปจัดรายการคู่เขา
โดนลวนลามไหม
มันปากเสียดิ
ใส่เสื้อก็ดูเฉยๆนะ
ฮะ
โอ้โหถอดเสื้อทำไมอ่ะ
เมาบึกเมาบึกผมมันไม่บึกครับพี่
เอ้ย
เหรอ
ตั๊กผมเพละ
ฮอมเร
เมาบึก
นี่
ผมไม่มีพี่ตั๊กอย่าจับผู้ชาย
ไม่เละหรอก
แกคิดว่ามารายการที่แกจะพลาดการถอดเสื้อเหรอ
เมาถอดวันนี้
อะไร
เอ้ย
ทั้งคู่เนี่ยนะต้องถามอีกอยู่ดีๆสองพี่น้องนี่ทำไมถึงตัดสินใจมาถ่ายหนังสือเล่มนี้
คือที่จริงแล้วคือไม่มีใครลงแล้วครับเขาเลยเรียกเราสองคน
ไม่จริงหรอก
ไม่มีแต่ว่าจริงๆแล้วเมาส์เคยลงก่อนแล้วครั้งนึงครับผมไม่เคยลงและ
อืม
อืม
ทีนี้นายไลน์มาบอกว่า
พูดชัดๆนะฮะพูดชัดๆนะ
นายไลน์มาบอกว่านิกกี้เตรียมขึ้นปก Attitude เดือนกุมภาพันธ์
ชัดๆกว่านี้อีกฮะ
เหรอ
ผมมาใช้ได้แค่นี้เลย
เป็นคนตลก
เป็นคนต่างจังหวัดเหรอ
เขาเป็นคนตลกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
ฮะ
แล้วไงแล้วไง
แล้วนายบอกว่าให้เวลาฟิตหุ่น10 วันครับ
อ๋อเหรอ
บอกก่อนหน้า 10 วันครับ
แค่ 10วัน แค่ 10 วัน
แล้วคือก่อนหน้านั้นคือเราอ้วนมากเลยครับทั้งคู่ครับ
จริงเหรอนี่เรื่องจริงเหรอ
คือพี่ถาเนี่ยแหละ
ฮะ
ใช่ครับ
ใช่พี่ถาก็บอกว่าให้พี่น้องคู่นี้ฟิตหุ่น10 วัน
ครับ
ปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วหรือเปล่า
เมาส์ออกเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
คือออกบ้างครับแต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่ได้ฟิตเนสมันเลยประมาณ 4-5 เดือนนะครับ
อืม
แล้ว
อ๋อ
มันอ้วน
อ่า
มันก็ย้อยๆหน่อย
มาก
ใช่ครับ
แล้วทำไง
อ๋อแล้วไปลดยังไงมันมีสูตรลดใช่ไหม
ทำไง
ลดก็คือจะไม่ทานข้าวเลยตอนเย็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะฟิตเนสทุก
อืม
แล้วทานอะไรไม่ทานข้า
วันเลยครับ
อืม
ฮะ
วจะได้บอกแฟนๆอยากจะรูปร่างดี
ทานผลไม้หรือว่าทานพวกผักอะไรเงี้ยครับ
ผักผลไม้
อ
เด็กๆมันเด็กอื
อ๋อไม่เอา
ม
ยู่มันเลย
ไม่ทานแป้ง
อ่าใช่
ลงเร็วมันเป็น
อืม
แล้วก็ต้อง burn วันละชั่วโมงครับเช้าครึ่งชั่วโมงเย็นอีกครึ่งชั่วโมงครับ
เด็กอยู่
burn ด้วยวิธีไหนวิ่ง
วิธีการอะไร
burn แล้วก็ไปวิ่งครับวิ่งลู่วิ่งลู่
อ่า
ใช่ครับ
วิ่งลู่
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 อะไรคือวิ่งลู่
ก็วิ่งแล้ววิ่งบนลู่ไง
ลู่สิ
อ๋อโอเควิ่งลู่
มดดำนี่ไม่รู้
อ่า
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าไปดูภาพเมื่อก่อน
เรื่องเลย
ครับ
ว่าเราสองคนที่หุ่นเป็นยังไงไปดูสิคะ
ได้ครับ
ขอดูภาพหน่อย
ไหน นี่
นี่เขาต้องไปไหนคู่กันนะ
นี่คือตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆ
นี่คือตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆก็คือจะจ้ำม่ำนิดนึงเจ้าเนื้อ
ครับ ใช่ครับพี่ธัญญา
แล้วเราเริ่มมาออกกำลังกายฟิตหุ่นกันจริงๆเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ
เริ่มมาฟิตเนสยกเหล็กก็อันนี้รูปนิกกี้ตอนเด็กๆครับ
ยกเหล็ก
เด็กๆเมาเลยเมายกเหล็กตอนเป็น
อ้วนมาก
เฮ้ย
เมื่อก่อน
BOY
เดี๋ยวนะด้านซ้ายใครอะ
อ้วนอ่ะ
นิกกี้ครับ
ทำไมอ้วนเนี้ย
นิกกี้
นิก
นิกกี้
อ้วน
กี้ครับ
โอ้โหอ้วนนั่นน่ะ
หน้ามันชอนคิงสั้นเลยตอนเด็กเมื่อก่อน แต่ผมมาอ้วนมากตอนผมม.1 น้ำหนักผม80ไง
ตายละ
แล้วผมไปจีบหญิงพี่ตั๊ก
เหรอ
หญิงบอกว่าไม่ไหวอ้วนดำเกิน
นั่นแหละคือที่มาใช่ไหม
ผมก็เลยแค้น
โอ้
หลังจากนั้น
ผมก็ไม่เอาดิหญิงคนนั้นน่ะ
ไปจีบคนใหม่
พูดใหม่เลยหลังจากนั้นผมก็ไปวิ่งครับไปวิ่งประมาณแบบเทอมหนึ่งปิดเทอมใหญ่ครับพอแบบเปิดเทอมอีกทีนึงเพื่อนๆนึกว่าเป็นเด็กใหม่หมดเลยเพราะว่าผอมลงเกือบ20 โล
ประมาณ
เห็นไหมเขามีเป้าหมาย
4 เดือนนะครับ4 เดือน
แล้วก็ไปจีบสาวไหม
ลงไป20 โล
จีบสาวไหม
จีบสาวแต่จีบคนอื่นแล้วครับคนนั้นผมก็
แล้วจีบติดไหมคะ
โหหล่อตายแล้ว
แค้น
เอาไม่แล้วทุกวันนี้นี่หุ่นก็ดีแบบนี้นะหน้าตาก็ดีแบบนี้อาชีพการงานก็พร้อมเจ้าชู้ไหมถามจริง
ครับ
เจ้าชู้ครับวันนี้
มีเล็กน้อยพี่ชาคริต
ไม่เล็กอ่ะไม่เล็กอ่ะ
มีบ้างครับนิดหน่อย
ผมดูเรื่องผู้ชายลันล้าแล้วผมชอบมากเลย
อ้าวโยนมาที่พี่โยนมาที่พี่ทำไม
มาโยน
แบบทรายแบบพี่เจี๊ยบพี่เกลืออะไรเงี้ย
ชอบแบบนั้น
เขาบอกดูผู้ชายหลั่นล้านี่ตัวเขาเลยแหละเนี่ย
ตัวก็เลย
คนนี้เลย
เหมือนเลยเหมือนผมเลย
แต่ว่าสมัยก่อนเจ้าชู้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยๆสมัยก่อนเจ้าชู้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วครับ
พูดชัดๆพูดชัด
แต่เราว่าตัวพี่เนี่ยจะไม่ธรรมดา
ไหนจริงเหรอ
ถ้าทางเจ้าชู้น้องจะเฉย
โอ้น้องแสบกว่าสิ
ๆจริงเหรอ
น้องแสบกว่าเยอะ
ไม่แน่พี่ตั๊กเงียบๆผมเงียบๆ
เนี่ยแหละ
น้องก็เงียบๆเนี่ย
น้องก็ใช้ได้
ยิ้มเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วเมาส์จากเหตุการณ์ที่เคยไปขับรถชนร้านค้าค่ะเคลียร์เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยแล้วครับคือตอนนั้นรถชนก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องนอนพักอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่ามีอาการปอดช้ำ
ไม่ครับที่จริงปอดช้ำคือคนที่โดนชนครับ
อ๋อคนที่โดนชน
แล้วเราเป็นอะไร
ผมที่เป็นแค่แผลเย็บเฉย
เอาแผลเย็บเฉย
เย็บ25 เข็ม
แล้วมีผลข้างเคียงไงไหมทำให้เราแบบว่าไม่สามารถออกกำลังกายได้เต็มที่
ก็คือเหมือนกับช่วงนั้นเราก็พักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนอนพักที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วพอฟิตเนสนี่คือมันต้องเล่นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมันหยุดพักไปสักพักหนึ่งมันก็พอจะออกก็ขี้เกียจแล้ว ไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยทิ้งช่วงไปเลย
ดีมากเลย
ไม่ Photoshop หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ Photoshop ครับ
เอาถอดมา
ผมไม่โชว์ได้เฉพาะหัวนม
เสียเวลามาเอาเก็บไว้เลยทีมงานมาเก็บไว้เลยหนึ่งคน
เมาโชว์ได้
บอกแล้วนะฮะว่าวันนี้เอาใจมดดำจริง
มดดำมีหน้าที่ถอดเสื้อ
เขามีแต่สองคนต้องลวนลามหนึ่งนี่กลายเป็นหนึ่งไปลวนลามสอง
เฮ้ย
ตอนนี้มดดำโดนลวนลาม
อ้าว
เร็วถอด
ฝากผลงานหน่อยอ้าวก็จะถอดแล้วจะถอดแล้ว
ถอดอย่าเสียเวลาเร็วถอด
ผมโชว์ได้เฉพาะนม
เร็วถอดมา
เมายังได้อยู่
นี่โฟโต้หรือเปล่าล่ะ
ใช้ได้ของจริง
เมาพอโชว์ได้อยู่
เร็วถอด
ได้เฉพาะหัวนม
เร็วถอดอย่าเสียเวลาเร็ว
ผมได้เฉพาะนม
ถอด
ผมได้เฉพาะนมจริง
เดี๋ยว
ไม่ได้
ถอด
ไปแล้วก็ฝากผลงานหน่อยแล้ว
ถอดอีก
ผมไม่ได้
เก่งกว่า
ถอดไป
เฉพาะนมอย่างอื่นไม่ได้จริง
ถอดไป
หยุดทะเลาะกัน
ไป
เมาฝากผลงานนิดนึง
ครับยังไงก็แอตติจูดนะครับ นิกกี้เมาส์นะฮะวางแผงแล้วโอ้โหดูเป็นเกมมากเลยถอดเสื้ออย่างนี้แล้วก็พูดเนี่ย
ไม่ถือ
ไม่พูดใส่ไม้ด้วย
นะครับวันนี้เนี่ยวันแรกเลยนะครับยังไงใครก็สามารถไปติดตาม
ที่แผงหนังสือทั่วประเทศได้เลย
ครับ
นะครับเพราะช่วงนี้ร้อนเงินอยู่ให้แม่มดดำจับนมเลยเว้ย
เอาล่ะขอบคุณ2พี่น้องนิกกี้เมาส์มากนะครับขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย